เจ้าเพศผัวทิพย์แคปชั่นโตมากับเจ้าหญิงดิสนีย์เลยไม่แปลกใจว่าทำไมกลายเป็นคนแบบนี้อ๋อเป็นเหมือนกับรีวิวเจ้าหญิงดิสนีย์แต่ละคนครับผมมาเริ่มจากเจ้าหญิงออโรราครับผมมาผู้ชายประจำตัวเจ้าชายฟิลิป มีผู้ชายประจำตัวกันด้วย อายุ 16 ตำนานที่ต้องจารึกเดินไปให้เข็มทิ่มสลบตื่นมาได้ผู้เลยงงนะ ความสามารถพิเศษเต้นรำกับนกฮูก skill เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองทักษะการปฏิเสธผู้ชายอย่างไรให้ชวนเขาไปกระท่อมตอนเย็นได้ อันนี้ legend มากเลยคืออันนี้ใครงงนะครับผม recap ให้ฟังนะเจ้าชายบอกว่าเมื่อไรเราจะได้พบกันอีกเจ้าหญิงบอกอย่าเลยอย่าพบฉัน
อย่าเหรอ
อ่ะก็ได้วันหนึ่งอ่ะพบกัน
ที่ไหนเมื่อไหร่พรุ่งนี้เหรอ
โอ้ไม่เย็นนี้เลยที่กระท่อมหลังภูเขา ออโรราเธอควรเอาช่วยไหม the best คนต่อมาครับเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าผู้ชายประจำตัวเจ้าชายเฮนรี่เจ้าชายชาร์มิงเอามีสองคนเว้ยอ๋อเป็นคนเดียวกันครับผมแต่สองชื่อนะฮะแล้วแต่เรียกครับผมอะอายุ 16 ตำนานที่ต้องจารึกมีฟักทองไหมครับส่วนตัวเที่ยงคืนคือ deadline งงมากทำไมไปดูนาฬิกาตอนเต้น <laughs> ความสามารถพิเศษสนิทกับหนูเปลี่ยนชุดได้หนึ่งแมทด้วยพลังจากแม่ซื้อประจำตัว <laughs> ไม่ใช่นางฟ้านะแม่ซื้อประจำตัว skill เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองอุ๊ฟลืมรองเท้าหนึ่งข้างให้คนตามหาแขวน สวยๆจ้าเจ้าหญิงสโนไวท์ผู้ชายประจำตัวเจ้าชายเฟอร์ดินานด์อายุ 14 ปีตำนานที่ต้องจารึกแอปเปิลลูกเดียวกินแล้วหลับตื่นมาได้ผู้ <laughs> ความสามารถพิเศษพูดคุยกับเต้าน้องสัตว์ป่าคนอะไรคุยกับสัตว์ป่าได้ skill เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองนอนหลับในโรงให้สวยที่สุดคราบน้ำลายหายไปไหน <laughs> เจ้าหญิงแอเรียลโอ้นางเงือกของเราผู้ชายประจำตัวเจ้าชายเอริกอายุ 16 ปีตำนานที่ต้องจารึกขอแลกเสียกับขาเพื่อตามหารักแท้แต่แลกมาคุ้มอยู่ว่าไม่ได้ <laughs> เออได้ผัวจริงอันนี้ <laughs> ความสามารถพิเศษว่ายน้ำเก่งแบกผู้ขึ้นฝั่งได้โอ้โห strong มาก skill เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองใช้ซ่อมหวีผม เจ้าหญิงเบลผู้ชายประจำตัวเจ้าชายอาดัมอายุ 17 ปีตำนานที่ต้องจารึกใช้ความรักเปลี่ยนอสูรให้เป็นคนไอ้เต้าหน้าขน <laughs> ชอบตรง